สวัสดีครับ วันนี้ว่างๆ ก็จะเอาม้ามา ตัดแต่งขน ก็จะตัดตรงเอแผงคอ ขนตรงคอแล้วก็ขนตรงหางนี่ ขนตรงหางนี่จะยาวนะ แล้วจะตัดให้มันสั้นลง เราก็ใช้กรรไกรตัดตรง ตัดตรงปลายนี่ออก ตัดในแนวทะแยง ทะแยงเข้าลึก แล้วก็ใช้มือ ใช้มือขี้ ขนให้เป็นแตกกระจายออกมาเป็นเป็นขนเล็กๆ แล้วก็จะใช้กาวลาเท็กซ์ ใช้กาวลาเท็กซ์มาป้ายตรงใช้กาวรูปบางๆแล้วก็บีบเข้าหากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาดูตรงขนตรงคอ ขนตรงคอนี่ก็ยาวมาก เราก็จะใช้กรรไกรมาตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดแต่งง่ายๆ พร้อมวางขายแล้วครับ สวยงาม ลองดัดขาดิ ลองดัดขาเข้าหากัน อ่า ดัดนะฮะ กลายเป็นม้านั่งอะนะ